ครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมแล้วก็ เอฟ ซี นะครับผม ก็วันนี้ก็พามาเข้าหมายตกปลาเหมือนเดิมครับ ที่ลงไปเมื่อกี้ก็เป็นสปิวนะครับใช้เหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนก็มีมาตัวเดียวตัดแบ่งครึ่งนะครับ ก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมาหรือไม่นะครับแล้วก็ จะตกสิ่งหลิวอีกหนึ่งหลังนะครับวันนี้เอาแค่นั้นพอ เมื่อกี้ก็ได้ทำการอ้อยเหยื่อไว้ละ ผลงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันเลยครับ ก่อนที่จะไปรับชมก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณล่วงหน้านะครับ ไปครับผมไปเดี๋ยวไปนั่งตกสปิวกันครับ เดี๋ยวไปนั่งตกเชียงริ้วกันครับ เป็นทุนสปิวนะครับผม ก็ ใช้เหยื่อไส้เดือน เมื่อกี้ก็ได้อ้อยเหยื่อแถวๆนี้ไว้ละเดี๋ยวนั่งตกสิงริ้วครับผม ก็เป็นเหยื่อลำผสม ขนมปังข้าวแล้วก็ ลำนะครับ ก็เหยื่อตกปลาเก็ตทั่วไปอ่ะลงเลยครับผม ปลาขึ้นอยู่ไกลๆนะครับ ไม่รู้ว่าปลาอะไร วันนี้จะได้จะโดนอะไรกันบ้าง จะรอลุ้นกันด้วยนะครับผม หลังที่จากที่ไม่มานมาหลังวันสงกรานต์ เฮ้ ก็ รู้จะทำอะไรก็ไปหาแย่ไข่มดแดงมานะครับ แก้ประทังหิวไปได้ครับ ได้พอกินอยู่ มีอีกหนึ่งลังครับผม เดี๋ยวไปแกงใส่ผักหวานครับ ตอนนี้ลมก็ยังแรงๆอยู่เลย ทุนหลิว ทุนสปิวทุนสปิวทุนสปิวไปแล้ว โดนเลย โดนต่อโอ้โหพาไปติดต่อ โอ้โห เผลอแป๊บเดียว พาไปติดต่อครับผมโอ้ต่อเยอะครับแถวนี้ ดิ กี่ป่าก็มาพุดใกล้ๆแถวๆนี้เป็นฝูงนะครับ นู่นในตอนู่นพุดยังดัง ไกลๆต้นไม้ต้นนี้นะครับป่าพุดเยอะมากแต่พุดฟากโน้นนะครับ พุดอีกแล้ว ดึงลงไปทั้งข้อนะครับ ยังเห็นทุ่นอยู่ยังไม่พาครับ ป่ากับพุดอยู่ฟากโน้นนะครับ ลงไปจุ๊บเดียวนะครับยังเห็นอยู่ไลๆครับ ยังไม่พาไปแท้ ยังไม่กินแท้ครับผม โดนครับ โอ้โห โอ้ปลาหมอ โอ้โหมาแล้วครับความมันมันเกิดแล้วครับผม ปลาหมอตัวเอฟเลย โอ้โห แต้มแรกครับผมมันมันมัน วันนี้ไม่เหี่ยวแล้วครับ นี่ครับผม เจ๋ว ปลาหมอมันอยู่ใกล้ตอนะครับผม ค่อยๆลากลงไปเลยเมื่อกี้ <laughs> อีกตัวแล้วครับ ไม่รู้ปลาอะไรครับเข้าละ มันยกทุนนะครับ โอ้ย ใจร้อน ลงครับผม ใกล้ๆต่อ ต้นไม้ตายเลยนะครับ เดี๋ยวเบ็ดไส้เดือนไม่ทำงานอีกแล้ว ไม่ทำงานจะเปลี่ยนเหยื่อนะครับ ทุนหายครับโดน ปลาหมออีกแล้ว โอ้ยหลุมปลาหมอครับผมโอ้ยตัวดีด้วยตัวเนี้ย ฮ่า โอ้ไล่ๆเต็มตัวไล่ๆกันเลย โอ้ยตัวเรื่องจ้าเลยครับ ตัวที่สองครับผมเก็บ อากาศก็ขมุกขมัวมากนะครับ แต่ลมก็ ลมหน้าน้ำนี่ก็เบาแล้วครับ ลมผิวน้ำ อากาศคืมมาซะดื้อๆงั้นนะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ ใช้เหยื่อไฮเกต สปิวครับ ตีใกล้ต้นไม้นี่แหละ ตีใกล้ต้นไม้นี่แหละปลามันพุดดี อืม โยนไปตรงตอ ขวามือมั้งนะครับ ไฮเกตก็เวียงไปนู่นก็ลอยมา <laughs> ตุ้มมองตุ้มมองมายกตรงต้นไม้นี่แหละ แอบแอบต่อไว้นะครับ ปลาหมอชอบอยู่ฮะ รู้ดีซะด้วยนะ ไฮเกตไม่ใส่ละ ใส่ล้ำขนมปังไงละ ไก่ซะด้วย นู่นเลย ไก่ก็ปล่อย โอ้โอ้โอ้ โอ้โดนครับผมอ้าวปลาตะเพียน <laughs> ปลาตะเพียนครับผม มาอีกหนึ่งแต้ม คอยพาเบ็ดไปเลย ปลาแจ่มขึ้นมาน้อยแล้วครับฟ้าเปิด กี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ขมุกขมัวเหลือเกิน ทุ่นไอ้สปิวทำไมวิ่งจังวะนะ วิ่งเข้าหาต้นไม้จนได้นะครับ แล้วก็ไปติดกันพอดี โอ้โห ปลาอะไรพาขึ้นไปเลย ค่อยๆดึงลงค่อยๆดึงลงนะครับ หนึ่งตัวครับโอ้ยตะเพียน โอ้โหกดท้ายไม่ทัน ทุนอนนท์ก็วิ่งหาต้นไม้อีกละ โอ้ตะเพียนตัวสวยนะครับตัวนี้เต็มปากเลยครับผม เก็บครับ โดนครับ โดนปลาหมออีกแล้ว ปลาหมออีกแล้วตัวที่สามครับผม โอ้ ยอด โอ้ย วัดช้าไปน้อยไม่รู้ปลาอะไร พาทุนวุบไปเลยนะครับเมื่อกี้ โอ้โห โอเคจะใส่เหยื่อไหมครับ โอ้ นั่น ขาด หลิวขาดไปแล้ว เฮ้ยยะ ติดต่อ เอาให้เกตมาตกปลานิลก็ไม่ไม่กินเลยนี่ <laughs> อยากได้ อยากได้ปลานิล แต่มันลก ตีไปติดต่อทุกทีอะ
อืม
หน้าดินก็ตีลำบากเหลือเกิน ลงขายไว้ตรงไหน
อืม
อ๋อที่ดังๆกันนั่นนะ
ครับ
มากันหลายคนไง
แม่มากับตาทองสองคน
อ๋อ
นี่เขา ขนมันกันมั้งลากมันที่ดังๆน่ะ
อ๋อ ขายกี่เศษแล้วลงอะ
เจไม่รู้ของแกแกชวนมาก็เลยมาเพื่อนแก
<laughs> ไปครับผมตอนนี้ก็ เก็บอุปกรณ์เสร็จแล้วแต่กลับบ้านกัน เอ้ย เมื่อกี้ก็มีน้องเขามานั่งคุยด้วยนะครับ มาหาดักขายปลากัน ไปครับผมเดี๋ยวไปสรุปผลงานที่บ้านครับ ไป ครับตอนนี้ก็กลับมาถึงบ้านแล้วนะครับผมนี่ ผลงานวันนี้อ่า มีเฮลแล้วครับ ปลาหมอครับโหตัวดีๆเลยนะครับสองนิ้วกว่าๆนี่ สองนิ้ว นี่ตัวใหญ่น้อยเกือบสามนิ้วตัวนี้ กับปลาตะเพียนอีกสองตัวนะครับโอ้ ก็ ถือว่า แก้มือสำเร็จนะครับ ครับผมถ้าชอบคลิปนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอลำลาครับผมสวัสดีครับ